สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ Play off เกมแรกประจำเช้าวันพุธที่ 18 สิงหาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ซัลซ์บวร์กก็เปิดบ้านเอาชนะบอนวี่ไป 2-1 ครับ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน 1-0 ด้วยนะจากมิเคลอูเล่ครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็ยิงแซง 2 ลูกรวดจากคาริมอเดเยมี่แล้วก็เบรนดอนอารอนสันนั่นเอง FC เชอริฟเปิดบ้านถล่มเอาชนะดินาโมซาเกรบไป 3-0 ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากอาดามาตาเล่ครับยิง 2 ประตูครับ อันนี้คนละตาโอเล่กับทางวูฟนะครับผม ส่วนอีกหนึ่งลูกเนี่ยมาจากทางดิมิทริสโคโลวอสนั่นเอง ส่วนอีกคู่หนึ่งโมนาโกก็แพ้ให้กับทางชัคเตอร์โดเนตไป 0-1 ทีมเยือนได้ประตูชัยจากเปดินโย ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะกลับมาเตะกันอีกทีในสัปดาห์หน้าครับเป็นเลกที่2นะฮะแล้วก็จะสลับทีมเหย้าทีมเยือนนั่นเอง ส่วนโปรแกรมในค่ำคืนวันนี้ฮะก็จะมีอีก 3 คู่เบนฟิก้าจะเปิดบ้านเจอกับ PSV ไฮโดเฟน มัลโมเจอลูโดโกเลตแล้วก็ยังบอยพบกับเฟเรนเวลอสครับก็ทั้ง 3 คู่เตะตอนตี 2ตรงพร้อมกัน